ตอนที่ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด เงามืดสวนกลับ คลื่น แสงพลังสามธาตุที่เรนผสานไว้แทงทะลุเกล็ดคริสตัลได้จริง เศษเกล็ดสีดำเงินแตกกระจายแต่ทันใดนั้นร่างจักรพรรดิเงาคริสตัลกลับสั่นสะท้าน กรีดร้องเสียงต่ำทุ้มดวงตาสีแดงเพลิงเรืองวาบขึ้นกว่าก่อนหน้า มันยังไม่พอ เรนเบิกตากว้างทันทีที่สัมผัสได้ถึงแรงสั่นไหวประหลาด เส้นพลังที่เคยเสื่อมถอยกลับเรืองแสงยิ่งกว่าเดิม เงาสีดำจำนวนมหาศาลทะลักออกมาจากร่างมันพุ่งไล่ครอบคลุมทั้งถ้ำ ริกที่ยืนต้านอยู่เบื้องหน้าถูกคลื่นเงากระแทกเต็มแรง ร่างยักษ์เซถอยจนกำแพงถ้ำแตกเป็นโพรง อาร์ค เกราะอสรพิษเกล็ดเหล็กสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เสียงแตกแกรกดังลั่น มันดึงพลังกลับเข้าสู่แกน เรนกัดฟันแน่นดวงตาที่ห้าฉายภาพให้เห็นว่าเงาเหล่านั้นคือพลังป้องกันขั้นสุดท้ายที่เชื่อมตรงกับหัวใจคริสตัลกลางอก จักรพรรดิเงาคริสตัลเงยหัวคำราม กรงเล็บมหึมากวาดลงมาด้วยความเร็วเหนือสายตา ราวกับฟาดด้วยทั้งน้ำหนักของภูเขา ตึง ริกยกขวานขึ้นต้านเต็มแรงพลังคชสารผสานกับ skill ขยายร่างทำให้ร่างสูงใหญ่ยิ่งกว่าก่อนแต่แรงปะทะยังมากเกินไปเขาถูกกดจนพื้นยุบตัวลงไปเป็นหลุมลึก เรน ถ้าไม่ปิดมันตอนนี้เราจะถูกบดเละไปด้วยกันทั้งคู่ ริกคำรามสุดเสียง เรนสยะยิ้มมุมปากแม้เผชิญกับแรงกดดันมหาศาล นั่นล่ะคือสิ่งที่ข้ารอ เขากัดฟันดึงสร้อยคอธาตุขึ้นมาอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่เพียงการรวมสามธาตุ แต่เขาดึงเอาพลังจากไอเทมแหวนที่รวมกับเลือดอสูรจากมิติอื่นที่เขาลองสร้างขึ้นมาจากลักษณะวิวัฒนาการนักประดิษฐ์ เสริมเข้าไปในกระแสพลังธาตุเข้มข้นทันที แสงสีครามดำระเบิดออกจากร่างเรนดวงตาที่ห้าเปิดกว้างจนลำแสงพุ่งออกมาเหมือนคมดาบเล็กๆเฉือนความมืดตรงหน้า จักรพรรดิเงาคริสตัลชะงักเงาทั้งหลายกระเพื่อมรุนแรงเหมือนถูกรบกวน โอกาสของเจ้าแล้วริก ริกคำรามสุดเสียงงาโค้งแหลมยื่นออกมาแผ่ประกายขวานใหญ่ฟาดขึ้นจากด้านล่างตรงกลางอกอสูร เสียงปึงดังสะท้านถ้ำ เกล็ดคริสตัลแตกร้าวตรงกลางอกเผยให้เห็นแกนพลังสีดำสนิทเรืองแสงที่สั่นไหวรุนแรงอยู่ภายใน เรนกระโจนขึ้นสูงดาบสั้นในมือห่อหุ้มด้วยแสงผสานธาตุและพลังจากแหวนเลือดอสูร นี่แหละจุดจบของเจ้า เขาตวัดดาบลงตรงแกนกลางที่เปลือยเปล่า ตอนที่ สามร้อยเก้าสิบสอง เงาแท้จริง เสียงฉึก ดาบสั้นในมือเรนเสียบทะลุแกนกลางอย่างแม่นยำ รอยแยกสีดำแตกกระจายแสงพลังธาตุผสานกับพลังจากแหวนเลือดอสูรปะทุออกมา จักรพรรดิเงาคริสตัลคำรามเสียงสะเทือนฟ้า ร่างกายยักษ์ที่หุ้มเกล็ดแตกสลาย เศษคริสตัลกระเด็นร่วงเหมือนสายฝนกลางถ้ำ ความมืดที่เคยปกคลุมพลันสลายตัว แต่ ตึง จากร่างที่แตกพังกลับมีเงาสีดำสนิทพวยพุ่งขึ้นสูง พลังงานอันหนาวเย็นแผ่ซ่านไปทั่ว บรรยากาศทั้งถ้ำหนักอึ้งจนหินแกร่งแตกร้าว คิดว่าแกนกลางนั้นคือจุดจบของข้าเหรอมนุษย์เสียงทุ้มต่ำดังก้องออกมาจากเงามืด รูปร่างของจักรพรรดิเงาคริสตัลในร่างแท้จริงค่อยๆปรากฏ ไม่ใช่กวางยักษ์คริสตัลหรือร่างบิดเบี้ยวอีกต่อไป แต่เป็นร่างเงาสัตว์ประหลาดสูงตระหง่านกว่าเดิม เขากวางทั้งสองข้างกลายเป็นคมแสงดำยาวเหยียดไปเหมือนหอกมีกรงเล็บแหลมคม ดวงตาแดงเพลิงลุกโชนจนทุกอนูของมันเหมือนปีศาจเงาที่หลุดจากห้วงมิติอันไร้ก้นบึ้ง ริกกัดฟันจนเลือดซึม เวนเอ้ย นี่มันยังไม่ตาย นี่ต่างหากคือร่างจริง เรนยกมือเช็ดเลือดที่มุมปากแต่รอยยิ้มมุมปากกลับกว้างขึ้น ฮึก็ดีเหมือนกันข้ากำลังอยากเห็นว่าพลังเงาแท้จริงมันมีแค่ไหน จักรพรรดิเงาคริสตัลแผดเสียงคำราม กวาดเงาดำเป็นคลื่นซัดเข้ามาเหมือนสึนามิ พื้นถ้ำถูกกลืนหายไปเป็นหลุมมืดดั่งอเวจี ริกแผดเสียงคำรามเช่นกันเปิดร่างคชสารเต็มกำลัง ขยายร่าง ร่างยักษ์สูงชันงัดขวานใหญ่ขึ้นต้านกระแสเงา ส่วนเรน ดวงตาที่ห้ากลับเปล่งประกายเจิดจ้าอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เขาแผ่พลังธาตุไฟน้ำลมสายฟ้าเข้าผสานกันอีกครั้งเส้นลำแสงครามดำปนเลือดสี่สายพุ่งสอดประสานรอบตัวเขาก่อนทั้งสองจะพุ่งเข้าหาศัตรู เสียงระเบิดกึกก้องสั่นสะเทือนถ้ำ ตูม เงาดำปะทะเข้ากับแรงขวานยักษ์และเส้นลำแสงธาตุที่เรนควบแน่นขึ้นกลางอากาศ พื้นหินแตกเป็นเสียงเสียงเหมือนถูกทุบด้วยแรงของภูเขา ริกในร่างคชสารสูงตระหง่านฟาดขวานใส่เงาที่ถาโถมเข้ามา ฉับ เงาส่วนหนึ่งถูกกวาดหายไปแต่ร่างยักษ์ก็ถูกแรงสะท้อนซัดจนถอยหลัง ตึง เท้าสัตว์ยักษ์กระแทกพื้นแตกเป็นหลุมมหึมา อึก ริกคำรามต่ำเลือดซึมออกจากแขนแต่แววตากลับดุดันขึ้นเรื่อยๆ เรนพุ่งทะยานไปด้านหน้าดาบสั้นในมือกรีดผ่าความมืดที่หนาแน่น ฟิว เส้นแสงไฟผสมลมพุ่งเป็นแนวโค้งเผาเงาดำให้ไม่แตกเป็นละออง จักรพรรดิเงาคริสตัลแผดเสียงก้องถ้ำมนุษย์สองตัวนี้ยังไม่สิ้นแรงอีกเหรอ มันสะบัดเขาดำแหลมยาวพุ่งทะลวงออกมาเหมือนหอกพลังงาน ฉึก เรนใช้ไอเทมสร้อยคอธาตุเปลี่ยนพลังเป็นม่านหมอกหนาทึบ พริบตานั้นหมอกกลืนหายทุกสิ่งจนเขาเล็ดลอดผ่านเส้นพลังโจมตีได้อย่างหวุดหวิดก่อนพุ่งเข้าตัดเส้นแขนเงาของมันขาดสะบั้น ริกคำรามก้องยกขวานใหญ่ขึ้นเหนือหัว ขยายร่างอีกระดับจนร่างยักษ์พองโตมากกว่าเดิม ผิวหนาเป็นเกราะสีเทาแข็งราวหินผสานเกล็ดเกราะอสรพิษเกล็ดเหล็ก คลื่น เขาฟาดลงกลางลำตัวจักรพรรดิเงาคริสตัล ตูม เสียงระเบิดสะท้านพื้นพิภพเงาดำแตกสลายออกจากร่างเป็นคลื่นใหญ่แต่ก็กลับสมานตัวอีกครั้งอย่างบ้าคลั่ง ขยะ ไม่ว่าพวกแกจะทุบสักกี่ครั้งข้าก็ไม่ตาย เรนหัวเราะหึในลำคอ งั้นก็ให้มันเป็นการประลองดิบๆจนกว่าเจ้าจะย่อยสลายต่อหน้าพวกเราเองก็แล้วกัน เขากัดฟันแน่นพลังธาตุสายฟ้าแตกประกายรอบร่างเหมือนกรอบฟ้าคราม ลมพัดกันโชกจนหมอกขาวผสานไฟก่อตัวเป็นเปลวหมอกไฟที่แผดเผาเงาดำได้ทุกครั้งที่สัมผัส ริกที่ฟาดซ้ำต่อเนื่องไม่ถอยแม้แต่วินาทีเดียว สองกำลังดิบเข้าปะทะเงาแท้จริงของจักรพรรดิเงาคริสตัล ซัดกันตรงๆไม่มีใครหลบไม่มีใครยั้งไม่มีใครคิดถอยหลัง ตอนที่ สามร้อยเก้าสิบสาม จังหวะพลิกเกมแรกของจักรพรรดิเงาคริสตัล เสียงกึกก้องของดาบและกรงเล็บยังดังกระหึ่มในถ้ำเขาเงาคริสตัล เศษผลึกแตกกระจายทั่วอากาศกลายเป็นสะเก็ดแสงวับวาวเหมือนห่าฝนดาวตกที่ร่วงหล่นลงมาไม่สิ้นสุด การประลองเต็มกำลังที่ทั้งสองฝ่ายใส่ไม่ยั้งเมื่อครู่ ดูราวกับไม่มีใครยอมใคร แต่แล้วจักรพรรดิเงาคริสตัลก็เผยรอยยิ้มที่บิดเบี้ยว มุมปากของมันเผยแสงคริสตัลแปลกประหลาด ถึงเวลาแล้ว เสียงของมันดังก้องเข้าไปในหัวเรนและริกพร้อมกัน จากนั้นร่างเงาดำหนาทึบก็แตกสลายกลายเป็นเศษผลึกดำกระจายรอบบริเวณเหมือนหมอกพิษคริสตัล ก่อนจะหลอมรวมกลับเข้ากับผืนแผ่นดินที่เต็มไปด้วยผลึกซ้อนทับ มันหายไปต่อหน้าต่อตาราวกับไม่เคยมีอยู่ ริกสบถทันที บ้าชิบ มันหนี แต่เรนกลับหรี่ตาลงสัมผัสถึงแรงสั่นสะเทือนใต้พื้น ไม่ มันไม่ได้หนี ทันใดนั้นพื้นหินผลึกทั้งหมดก็สั่นสะเทือน ผลึกที่เคยฝังอยู่ใต้ดินผุดขึ้นเป็นแท่งแหลมพุ่งขึ้นราวกับป่าหอกใส่ทั้งคู่ ริกต้องรีบแกว่งขวานยักษ์ฟาดกระแทกหักผลึกเป็นเสี่ยงเสี่ยงส่วนเรนหมุนดาบฟาดฟันตัดหอกผลึกออกทีละแท่ง ทว่านั่นยังไม่ใช่ทั้งหมด เงาของพวกเขาเองขยับขึ้นมาต่อต้านเจ้าของ เงาของเรนแยกตัวออกมากลายเป็นร่างที่มีรูปร่างเหมือนเขาเป๊ะ แต่ดวงตากลับเป็นสีคริสตัลแดงฉาน เงาของริกก็เช่นกันกล้ามเนื้อเป็นเงาดำแต่ขวานในมือนั้นกลับทอแสงผลึกสว่างวาบ นี่มัน ริกกัดฟัน มันทำให้เงาของเราเป็นศัตรู เรนยิ้มบาง ถูกต้อง นี่คือจังหวะพลิกเกมของมัน จักรพรรดิเงาคริสตัลไม่ได้แค่ซ่อนตัว แต่มันใช้พลังหลอมรวมคริสตัลเงาเข้ากับพื้นดินและแสงรอบตัว แปรสภาพเงาของคู่ต่อสู้ให้กลายเป็นอาวุธสังหาร และตอนนี้เรนกับริกกำลังต้องสู้กับตัวตนอีกด้านของพวกเขาเอง เสียงหัวเราะก้องกังวานดังขึ้นจากทั่วทุกทิศ เหมือนออกมาจากผลึกนับหมื่นแท่งรอบหุบเขา สู้กับเงาของตัวเอง แล้วเจ้าจะฉีกแสงคริสตัลของข้าได้อย่างไร เงาเรนก้าวเข้ามาดาบพลังธาตุเวอร์ชั่นเงาถูกยกขึ้น รัศมีหมอกดำที่คุ้นเคยกลับฉีกกระแสอากาศใส่ตัวจริงราวกับจะตัดขาดทุกสิ่ง เรนเพียงยิ้มเย็นแววตาเป็นประกายเหมือนคนบ้าคลั่งเล็กน้อย คือน่าสนุกนี่มาดูกันเถอะว่าใครคือตัวจริง และทันใดนั้นเองศึกก็แปรเปลี่ยนจากการสู้กับจักรพรรดิเงาคริสตัลโดยตรง เป็นการสู้กับตัวเอง ภายใต้พลังที่มันสร้างขึ้นเป็นจังหวะพลิกเกมแรกที่เปลี่ยนสมรภูมิทั้งหมดให้กลายเป็นสนามประลองระหว่างตัวตนและเงา และจักรพรรดิเงาคริสตัลก็เฝ้ามองอยู่จากเงาลึกที่สุดของถ้ำป่าคริสตัลแห่งนั้น ราวกับกำลังรอคอย ผู้ที่แตกหักก่อนใคร ตอนที่ สามร้อยเก้าสิบสี่ เงาสะท้อนแห่งตน เสียงคลื่นแตกของผลึกยังดังสะท้อนก้องไปทั่วหุบเขา แสงวาบจากผลึกเงาที่โผล่ขึ้นมารอบตัวทั้งคู่ทำให้บรรยากาศดูเหมือนโลกบิดเบี้ยว โลกที่ไม่มีทิศทาง หนึ่งในนั้นคือสนามประลองระหว่าง เจ้าของร่าง กับเงาสะท้อนของตนเอง เรนจ้องไปที่ร่างตรงหน้า เงาของเขาเองที่มีทุกอย่างเหมือนกัน ทั้งรูปร่างสีหน้าอาวุธไปจนถึงท่วงท่าการยืนเพียงแต่ดวงตาของมันคือผลึกสีแดงฉานที่ทอแสงไม่หยุด เค้งดาบทั้งสองเล่มฟาดเข้าหากันแรงกระแทกทำให้พื้นผลึกแตกสะเก็ดกระจายไปทั่ว กลายเป็นหมอกควันคล้ายเส้นแสงสีดำ เจ้า คือฉันจริงๆงั้นเหรอ เรนยิ้มเย็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความโรคจิตเล็กน้อย งั้นมาเถอะมาพิสูจน์กันว่าใครคือตัวจริง เงาเรนไม่ตอบมันเพียงเคลื่อนไหวด้วยความรวดเร็วเหนือสายตา เงาร่างแยกออกสามสายพุ่งเข้าฟาดฟันพร้อมกันเรนหัวเราะเบาๆก่อนจะยกดาบกวาดเป็นเส้นโค้งตัดเงาแตกไปสองร่างทว่าร่างที่สามกลับสวนเข้ามาพร้อมหมอกดำที่กัดกินทุกสิ่ง ฟุบปลายดาบเฉียดแก้มเรนไปนิดเดียวเลือดไหลซึมออกมาเป็นเส้นบางๆแต่แววตาเขากลับยิ่งสว่างวาบขึ้น ดี ดีมากนี่แหละที่ฉันอยากได้อีกฟากหนึ่งริกคำรามลั่นเงาของเขาเองที่กำลังแกว่งขวานก็ทรงพลังไม่ต่างกันการฟาดลงแต่ละครั้งทำให้พื้นผลึกแตกเป็นร่องยาวราวกับฟ้าผ่า โว้ย เจ้าของก็ขวานหนักพอแล้วจะต้องให้ก๊อปปี้ด้วยเหรอ คลื่น ขวานทั้งสองปะทะกันตรงกลางเสียงกึกสะเทือนราวกับภูเขาถล่มร่างใหญ่ของริกดันใส่เต็มกำลังแต่เงาก็ผลักกลับอย่างง่ายดายราวกับเป็นกระจกเงาที่สะท้อนทุกแรงของเขากลับคืน บัดซบ แบบนี้มันไม่ต่างอะไรกับต่อยตัวเอง เงาริกก้าวพุ่งเข้ามาอย่างดุดัน จังหวะการแกว่งขวานเหมือนถอดแบบจากตัวจริง ริกกัดฟันแน่นดวงตาแดงก่ำด้วยเลือด งั้นก็ดี ข้าจะสอนเจ้าเองว่า ต้นฉบับกับของปลอมต่างกันยังไง เขาเหวี่ยงขวานขึ้นสูงสุดแรงฟาดลงมาพร้อมคำรามแรงปะทะครั้งนั้นถึงกับทำให้ผลึกหลายแท่งรอบๆแตกสลายเป็นเสียงเงาริกถูกกดให้ถอยหลังไปครู่หนึ่งแต่ทันใดนั้นเองมันกลับแยกตัวออกเป็นสองร่าง บ้าแล้วริกเบิกตากว้างมันแยกร่างได้ด้วยตัดมาหาเรนที่ปะทะกับเงาของตนเองเสียงหัวเราะของเขาดังก้องไปทั่วหุบเขา ส่วนริกปะทะกับเงาที่แยกร่างทำให้การต่อสู้ยิ่งยากขึ้นเป็นสองเท่า และจากความมืดลึกที่สุดจักรพรรดิเงาคริสตัลก็กำลังเฝ้ามองด้วยแววตาอำมหิตแสงผลึกแดงสะท้อนเป็นระลอกคล้ายกำลังเพลิดเพลินกับภาพมนุษย์สองคนที่ถูกบังคับให้สู้กับตัวเอง ตอนที่สามร้อยเก้าสิบห้ากลยุทธ์เฉือนเงาเสียงโลหะกระทบกันดังสนั่นไม่หยุดทั้งเรนและริกถูกกดดันอย่างหนักจากเงาของตนเองจนพื้นผลึกทั่วป่าคริสตัลแตกร้าวยับเยิน ดาบสั้นในมือเรนสะบัดตัดเงาแตกไปครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ไม่ว่ากี่ครั้งเงาก็กลับฟื้นขึ้นใหม่ร่างนั้นไม่เหนื่อยไม่หอบไม่มีช่องว่างในท่วงท่า เค้งเงาเรนปะทะเข้าตรงๆอีกครั้งพลังมหาศาลกดลงมาเหมือนกำลังถูกตัวเองบดขยี้ ห้าอย่างที่คิดไว้เรนกระซิบเบาๆแววตาเขากลับเต็มไปด้วยประกายโรคจิตปนขำขันเจ้าก็แค่การสะท้อนที่สมบูรณ์เกินไปเพราะงั้นข้าจะใช้ความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองฆ่าเจ้า เขากัดฟันแล้วชักมีดสั้นออกมาพร้อมกันสองเล่มจากนั้นดวงตาที่ห้ากลางหน้าผากพลันเปิดออกแสงสีขาววาบส่องทะลุเงาให้เห็นเส้นสายพลังที่ไหลเวียนอยู่ในโครงสร้างพลังงานของมัน เจ้าเหมือนฉันทุกอย่างแต่ไม่ใช่ฉันที่จะทำเรื่องบ้าๆแบบนี้ได้ เรนตวัดดาบหลักไปทิศหนึ่งแต่ปล่อยช่องว่างใหญ่ทางข้างลำตัวราวกับเปิดโอกาสเงาทะยานเข้ามาโจมตีทันทีทว่าขณะนั้นเองเรนกลับแทงมีดสั้นทะลุเข้าไปที่จุดบิดเบี้ยวของเส้นพลังงานที่ตาเขามองเห็น ชัวเงาระเบิดแตกออกเป็นเสียงหมอกดำชั่วขณะร่างเงาสั่นสะท้านและถอยหลังไปเล็กน้อยเป็นครั้งแรก เห็นไหมเรนยิ้มกว้างดวงตาเต็มไปด้วยความบ้าคลั่งนี่แหละความแตกต่างที่แท้จริง อีกฟากหนึ่งริกกำลังถูกเงาสองร่างรุมโจมตีพร้อมกันขวานใหญ่ของเขากวาดตัดแต่ละครั้งทำให้ผลึกแตกละเอียดแต่สองเงากลับพลิกหลบและโต้กลับอย่างแม่นยำเลือดซึมตามแขนและไหล่ของริกแต่ดวงตาขาวขุ่นในร่างคชสารกลับยิ่งเดือดพล่านขึ้น จะลอกเลียนข้าได้ไงกันวะแค่ร่างกายก็ไม่ใช่แล้ว เขากระแทกส้นเท้าลงกับพื้นเสียงคลื่นสะท้อนทั่วหุบเขาจากนั้นใช้ skill ขยายร่างพัฒนาอีกระดับกล้ามเนื้อบิดเบี้ยวเส้นเลือดปูดพองเกราะอสรพิษที่สวมใส่อยู่ขยายตามร่างไปจนแน่นร่างสูงทะยานขึ้นกว่าเจ็ดเมตรงาโค้งสองข้างเปล่งแสงเขียวอำมหิต ริกคำรามก้องลองรับพลังบ้าคลั่งของข้าดูซะ ขวานใหญ่ในมือเขาถูกยกขึ้นเหนือศีรษะแล้วฟาดลงมาเต็มแรงแรงปะทะครั้งนั้นมหาศาลจนทำให้เงาทั้งสองถูกบดลงพื้นพร้อมกันผลึกแตกกระจายเป็นแถบแรงสะเทือนสั่นไหวไปทั่ว สลับมาที่เรนใช้ดวงตาที่ห้ามองหาจุดบิดเบี้ยวของเงาเพื่อโจมตี ริกปลดปล่อยร่างคชสารเต็มกำลังบดขยี้เงาให้แหลกแต่จากความมืดเบื้องหลังจักรพรรดิเงาคริสตัลกลับหัวเราะแผ่วๆแสงผลึกสีแดงก่อตัวแรงขึ้นคลื่นพลังใหม่กำลังไหลซึมเข้าสู่ร่างเงาที่แตกหักและกำลังจะฟื้นคืนอีกครั้ง เศษหมอกดำที่แตกกระจายจากร่างเงาของเรนและริกไม่ได้สลายหายไปตามที่พวกเขาคิดแต่กลับถูกรวบรวมเข้าด้วยกันอีกครั้งดังน้ำหมึกที่ถูกรวบไหลย้อนสู่แกนกลางพลังของจักรพรรดิเงาคริสตัลหลั่งไหลเข้าไปอย่างต่อเนื่อง เรนหอบหายใจเล็กน้อยแต่รอยยิ้มบนใบหน้าไม่จางลงเขารู้ตัวว่าการเจาะจุดบิดเบี้ยวทำให้เงาของเขาพังทลายไปแล้วครั้งหนึ่งทว่า ตุบตุบเสียงคล้ายหัวใจเต้นจากหมอกดำดังก้องเงาร่างเรนที่ควรดับสูญค่อยๆประกอบร่างใหม่ดวงตาทั้งห้าใช่ไม่ใช่แค่หนึ่งแต่มันมีดวงตากลางหน้าผากเป็นแนวตั้งห้าดวงเรียงซ้อนเปิดออกพร้อมกันบนร่างนั้นแสงสีเงินปนแดงวาบออกมา คือเล่นของบิดเบี้ยวเกินกว่าที่ข้าจะจินตนาการอีกสินะเรนเลียริมฝีปากยกมีดสั้นขึ้นพลิกมืออย่างใจเย็นน่าสนุกขึ้นแล้ว อีกฟากหนึ่งเงาร่างคชสารที่ถูกฟาดจนแหลกเละโดยขวานใหญ่กำลังยืดกล้ามเนื้อบิดเบี้ยวกลับมาประกอบตัวใหม่แต่คราวนี้งาไม่ได้เหมือนเดิมงามีสีข้าง และผิวหนังกลับกลายเป็นเกล็ดคริสตัลสีเทาดำมันสูงเท่าริกแต่ดูกดดันยิ่งกว่า ริกถมเลือดลงพื้นขณะยกขวานใหญ่ขึ้นอีกครั้งงั้นก็มาสิคชสารเงาหรืออะไรก็แล้วแต่ข้าจะบดให้เละซ้ำอีกครั้ง เสียงหัวเราะเบาๆของจักรพรรดิเงาคริสตัลดังก้องไปทั่วบรรยากาศ พวกเจ้าคิดว่าการต่อสู้เมื่อครู่คือการทดสอบงั้นหรือที่แท้มันก็เป็นเพียงการทำให้เงาตื่นเท่านั้น ทันใดนั้นทั้งเงาเรนและเงาริกที่เพิ่งแปรสภาพต่างพุ่งทะยานเข้ามาพร้อมกัน แรงปะทะมหาศาลกระแทกจนพื้นผลึกแตกยับแรงสั่นสะเทือนก้องไปทั่วหุบเขา เรนถูกบังคับให้ปะทะกับเงาของตนที่มีดวงตาที่ห้าหลากหลายมองลึกเข้าไปถึงเส้นพลังของเขาเอง ส่วนริกต้องเจอกับร่างคชสารเงาที่ไม่เพียงแต่แข็งแกร่งเท่าตัวเขา แต่กลับมีเกล็ดคริสตัลป้องกันเสริมอีกชั้น การต่อสู้เข้าสู่จุดที่แม้แต่พลังเดิมก็ไม่พออีกต่อไป